โอ้โห skin ใหม่อันโตนิโอมันช่างหล่อเฟี้ยวจริงๆเลย แหมอย่างนี้ต้องจัดมาเล่นในเกมพวกหน่อยละ เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาพบกับผม Dokjung นะครับในเกม Identity V นั่นเองก็ จริงๆคลิปนี้ผม อัดคลิปไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยนะครับแต่ว่ามันเป็นอะไรไม่รู้ว่าไมค์มันค่อนข้างที่จะ บั๊กมันทำให้คลิปนี้มันไม่มีเสียงนะครับผมก็เลยต้องมาพากย์คลิปนี้แทนโอเค และตอนนี้เราก็มาเจอกับ forward นะครับผมก็ขอลาก โน้ตเช็คไปก่อนแต่ตอนนี้ก็เช็คไม่โดนนะครับผม นะปักปีเปอร์ไปก่อนพังไม้ไปนะครับ และทีนี้ก็ดูเหมือนว่าทางด้านของ forward จะต้องฉีกไปเล่นแผ่นไม้แผ่นอื่นต่อนะครับ มาดูเหตุการณ์ต่อ ยังไงครับยังไง ยังไงครับ ขีดโน้ตไปจะโดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าไม่โดนโอ้โห ตายิ่งกว่าถั่ว ยังไงพังไม้ไปก่อน forward เดินออกมาแล้วนะครับ ยังไงยังไง forward พับไม้ไปนะครับกระโดดข้ามไม้ปักปีเปอร์ไปก่อน ยังไงครับจังหวะนี้ ขีดเส้นโน้ตไปฮึบดักเรียบร้อยครับโดนไปหนึ่งแผลนะครับสำหรับ forward จ่ายลูกรักบี้ไปนะครับฉีกไปยังไม้แผ่นต่อไป พับไม้ไปนะครับ ยึกยักและพังไม้ต่อโอเคครับ forward วิ่งเข้าไม้พับไม้เรียบร้อย โอเค อันโตนิโอพังไม้ไปก่อนนะครับ ข้อเสียของอันโตนิโอเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะเดินช้านะครับผมและขีดเส้นโอ้โหโดนเรียบร้อย คือข้อเสียของอันโตนิโอนะครับคือมันค่อนข้างเป็นฮันที่เดินช้ามากๆนะครับแต่ว่ามันแลกมาด้วยที่ skill มันค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ทำ damage ได้ ดีนะครับอ่ะจังหวะนี้ก็ปาโน้ตจากระยะไกลไปก่อนนะครับผมนะก็จริงๆ skill นี้ก็อย่าไปหวังพึ่งอะไรมากนะครับมัน ก็ไม่ได้โซนอะไรดีมากขนาดนั้นนะครับก็เป็น skill เดินตีที่มัน ตีแล้วมัน cancel animation ท่าทางนะครับผมแล้วจังหวะนี้เจอเฟียนะครับผมนะแต่ว่าเฟียเขาเดินผ่านมาไม่ได้นะครับผมเพราะว่าผม body block ไว้อยู่นะและจังหวะนี้ขีดเส้นไปนะครับเผื่อจะโดนแต่ก็ไม่โดน เฟียเขาน่าจะต้องอ้อม บ้านสองชั้นนี้มานะครับผมคาดว่ากองหน้าก็คงเลย phase ละ โอเคแล้วปักปีเปอร์ไปก่อน รอดูสถานการณ์ต่อไปนะครับผม และนี่ไงครับผมแล้วเฟียก็เดินมานะครับขีดเส้นไปแล้วโดนจังหวะนี้ ปล่อยนกโอเค แต่ว่ามันจะถึงหรือเปล่านี่นะสิต้องมารอดู ยังไงครับ และช่วยทันด้วยเนี่ยก็เรียบร้อยนะครับผมกองหน้าล้ม แล้วเดี๋ยวเฟียโดนต่อนะครับจังหวะนี้ขีดเส้นไปไม่โดนนะครับผมต้องตีธรรมดาโป๊ะเรียบร้อย ขี้แตก เช็ดเลือดไปนะครับแล้วก็ไปอุ้ม forward ก่อน โอเคครับ ทางด้านนักบวชหญิงก็ปั่นอยู่ตรงนู้นนะครับผม ทีนี้จะกลับไปอุ้มเฟีย โอเคฮึบมาเจ้าหนูไปนั่งบนเก้าอี้นะ ไปไม่ต้องดิ้น ดินเก่งจังเลย ไปนั่ง เรียบร้อย โอเค ผมเดาว่า น่าจะเป็น Priestess นะครับ ที่ต้องเดินมาช่วย แล้วปาตัวโน้ตเช็คไปก่อนนะครับ ตอนนี้หูขึ้นนะครับ แต่ว่ายังไม่เห็นตัวเฟอร์นะ แล้วยังไงครับ ตอนนี้ก็ขอเดินเช็คก่อน ปักปีเปอร์ไปอีกหนึ่งตัวนะครับผม แล้วตอนนี้ อ๋อ นี่ไงเก๋มาแล้ว จริงด้วย ขีดโน้ตไป โอเค ไม่โดน ตีประตูวับก่อน ยังไง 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 ไปช่วยเปล่า ไปช่วยเปล่า ให้ช่วย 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 แล้วก็โดน นี่ โบ๊ะ โบ๊ะ เรียบร้อย โอเค สวย เราอีเก๋ต่อเลย โน้ต ฮึบ ไม่โดน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดินตีเอานะครับ น่าจะการันตีแผลละ เรียบร้อย โอเค เฟียเดินไปตรงนู้นนะครับผม ส่วน Priestess น่าจะไปได้ไม่ไกลนะครับ คิดว่าน่าจะอยู่แถวๆนู้น โอเค เดี๋ยวขอเดินกลับเอาเจ้าผู้อย่างรู้ก่อนนะครับ ไหนเอ่ยเฟีย เดินเข้าซอกปากไกลอยู่นะเนี่ย โอเค อุ้ม ฮึบ ไปนั่งกันเจ้าหนู โอเค นั่ง และดูตอนนี้เหมือน Priestess จะลุกแล้วนะครับผม เพราะว่าคาวน่าจะมาดึง โอเค เปลี่ยนเป็น skill ประตูไปก่อนนะครับ ประตูมาดักหน้าไว้เพื่อไม่ให้ Priestess เดินไปตรงสะพานนะครับ ในวันนี้ Priestess ก็เปิดประตู warp เข้าไปในบ้าน2ชั้นละ โอเค ตามเขาเข้ามานะครับ ไปตีตัวโน้ตไปนะครับ แล้วตีโดนเทอร์เลอร์ชอไปเป็นที่เรียบร้อย โอเค แต่ว่าดูตื่นตอนนี้คาวเขาไม่ได้จะปั่นไฟนะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะออกหลุม ขอเช็คเครื่องก่อนนะครับ ก็ผมคิดว่าคาวน่าจะออกหลุมจริงแหละ โอเค แล้วจับ Priestess ไปนั่งก่อน โอเค แล้วจับเจ้า Priestess มานั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมขอเดินหาคราวต่อนะครับ โอเค แล้วมาเจอคราวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอเค ปล่อยตัวโน้ตไปก่อนนะครับ แล้วก็ฟาดไปนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าเขาน่าจะวางหลุมศพไว้ตรงหลุมแล้ว ก็เลย คงต้องปล่อยนะครับ ตอนนี้ก็ชนะนะครับผม มีคราวเล่าเอาไป1ตัวนะครับ ก็โอเค ปล่อยเขาไปเป็นไปที่ที่เขาชอบนะครับ ไป โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับ ชอบคลิปนี้ไหมเอ่ย ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้ผมมีกำลังใจในการทำช่องนี้ต่อไปนะครับผม แล้วก็ถ้าอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรใน Identity 5 หรืออยากให้ผมเล่นเกมอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับใต้คลิปนี้ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรใน Identity 5 เดี๋ยวก็รอชมกันได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ลงเป็นเท่านี้ก่อนนะครับ โอเค บ๊ายบาย คลิปหน้าเราเจอกันครับ